เพื่อนๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าอยู่ดีๆมีปลาที่มีขามาไล่งับตูดเพื่อนๆ แล้ววันนี้เพื่อนๆอยู่กับ The Fish ที่เป็นอีกหนึ่ง multiverse ตัวตึงคนขอเยอะมากที่สุด โดยผลงานนี้เป็นของคุณโบโวเป็นคนเกาหลีครับ คือจริงๆมันอ่านว่าโบวาวนะครับ แต่ผมขอเรียกแนวของเขาว่าโบโวหรือโบโวละกัน เพราะว่าเสียงมันเหมือนกับน้องหมาที่เป็นภาพของ channel มากๆเลยครับคำเตือนเนื้อหามี spoil มีเลือด และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณโบโว EP 1 เปิดฉากมาด้วยค่ำคืนอันแสนสงบสุขของพ่อหนุ่มนักดำน้ำครับ เราจะได้เห็นเขากำลังมาจับปลาเพื่อหวังที่จะเอาไปทำจิ้มจุ่ม และทันใดนั้นเอง เราก็จะได้เห็นดวงตาใหญ่ยักษ์ที่เป็นปลาขนาดยักษ์อีกที่อยู่ข้างหลังพ่อหนุ่มนักดำน้ำก่อนที่จะตัดจบไป คือสมแล้วที่เป็นคนเกาหลีครับ เปิด intro มาแบบเว็บตูนโคตรๆเลยครับ EP 2 ใน EP 2 เราจะเห็นลุงคนหนึ่งขับเรือมาเที่ยวตามภาษาคนชิวๆแต่แล้วเรือของเขาเนี่ยก็ดันไปกระแทกกับอะไรสักอย่างครับ ก่อนที่จะ แล้วพอลุงแกหันไปดูครับว่า อะไรมันชนวะเนี่ย ลุงแกเนี่ยถึงกับถอดแว่นออกมาพร้อมกับบอกว่าพระเจ้าช่วย ก่อนที่เราจะเห็นปลาสายพันธุ์หนึ่งที่ตัวขนาดมหึมา มีฟันแหลมคมครับ ก่อนที่มันจะดำน้ำลงไปแล้วพุ่งออกมา ก่อนที่คลิปจะจบลงไปพร้อมกับคำอธิบายใต้คลิปว่า การก่อกบฏของธรรมชาติได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว อะไรกันครับเนี่ย EP ที่ 3 ครับ ใน EP นี้เราจะได้เห็นปลาหินตัวหนึ่งที่มีขาเป็นคน กระโดดหยองๆออกมาจากทะเล คือมาอย่างน่ารักเลยครับ ก่อนที่มันจะวิ่งผลัด4คูณ100มาหาคนที่เป็น point of view ของเราครับ เรียกได้ว่าโดนเขมือบตุยเย่ไปในที่สุด โดยที่เจ้าปลาตัวนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับ แต่คิดว่ามันคือปลาหินตาเหลือง ที่เหมือนว่าในไทยเนี่ยจะหากินไม่ได้ครับ EP ที่ 4 ใน EP ที่ 4 เนี่ยเปิดฉากมาด้วย point of view คนหนึ่งอีกแล้วครับ ก่อนที่เราจะเห็นชายคนหนึ่งล้มลงไปกับพื้นเพราะว่าเห็นอะไรสักอย่าง ก่อนที่ชายคนนั้นจะสับเกียร์หมาวิ่งไปอย่างรวดเร็วครับ จังหวะนี้ point of view ของเราก็ไม่รอช้าครับ หันกลับไปดูว่าเอ็งหนีอะไรฟะ ก่อนที่เราจะได้เห็นบัก The Fish ที่มีขาวิ่ง4คูณ100มาครับ จังหวะนี้ point of view จะรออะไรนะครับ วิ่งสิเอวิ่ง ก่อนที่เขาจะเลือกกระโดดปีนลงมาจากข้างบนไปข้างล่าง แต่ในจังหวะนี้เอง มีคนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่เดินอยู่ข้างล่างครับ เจ้า The Fish เนี่ยมันกระโดดลงตามมา กระโดด body slam ใส่คนนั้นตุยทันที Point of View ของเราพยายามวิ่งหนีครับ แต่แล้วก็โดน The Fish วิ่งชนตุยไปในที่สุด EP ที่ 5 เราจะได้รับบทเป็น Point of View อีกแล้วครับ และเราจะได้เห็นคนกลุ่มหนึ่งที่วิ่งหนีเจ้าปลามีขาอยู่ครับ ก่อนที่ Point of View จะหันกลับไปเจอคนกลุ่มอื่นครับที่กำลังวิ่งหนีอยู่ แต่คราวนี้ปลาไม่มีแม้กระทั่งขาซะด้วยซ้ำครับ อ้าวเฮ้ย มันมีนี่หว่า แต่มันมาแบบเอาขาคานดุกดิกดุกดิก โอ้โห อิบอายจริง ๆ เมืองนี้ ก่อนที่ความอิบอายขึ้นกว่าจะเริ่มขึ้น เมื่อ Point of View ได้เห็นประชาชนกำลังวิ่งหนีมา พร้อมกับการมาของตัวใหญ่ที่สามารถเรียกคลื่นสึนามิได้ครับ หลังจากที่สึนามิได้ไหลเข้ามาจู่โจมเมืองทำให้ตอนนี้เนี่ยเมืองทั้งเมืองเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำทะเลแล้วครับ เรียกได้ว่าท่วมทั้งเมืองของแท้ ตอนนี้เราจะได้เห็นหน่วยกองกำลังพิเศษออกมารักษาเมือง และต่อสู้กับพวกปลาครับ และใช่ครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันครับว่าพี่ทหารในเว็บตูนของเกาหลีใต้มักจะตุยเย่เป็นตัวละครแรกๆ ในโลกใบนี้ก็ไม่เว้นเหมือนกันครับ พี่ทหารของเราเนี่ยโดนปลากระโดดงับทั้งเป็นตุยในทันที เลือดพุ่งแบบ Full HD กันเลยทีเดียว ก่อนที่ทหารคนที่ 2 ก็จะโดนเหมือนกัน ส่วนทหารอีกคนเนี่ยเขาไม่เอาแล้ว ขอลาออกวิ่งหนีอย่างรวดเร็วเลยครับ แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีตามสไตล์ตัวประกอบ ก่อนที่ Point of View ของเราจะหันไปเจอไอ้ปลาที่มันมีขาวิ่งมาอีกแล้วครับ มันเบรกตัวเองต่อหน้าพี่ Point of View และง้างขาขึ้นฟ้าพร้อมที่จะฟาดพี่ Point of View ให้ดับ แต่ทันใดนั้นเองก็มีชายลึกลับออกมาปกป้องพี่ Point of View ของเราเอาไว้ ด้วยการฟาดขาขึ้นไปงัดกับมันครับ เจ้าปลามีขาพยายามที่จะเตะกวาดสู้กับชายลึกลับ จังหวะนี้ชายลึกลับไม่รอช้ากระโดดหมุนตัวสวนกลับ KO ก่อนที่ชายลึกลับจะหันหน้ากลับมาพร้อมกับหน้ากากในแบบเดียวกับมันนี่ไฮส์ทรชนคนปล้นโลก เขายื่นมือมาจับพี่ Point of View ของเราเอาไว้ครับ EP ที่ 7 ใน EP ที่ 7 เราจะได้เห็นปลาตัวเดิมที่เดินดุกดิกมาจาก EP ที่ 5 เจ้าปลาดุกดิกตัวนี้ไม่รอช้างับพี่ทหารก่อนเลย ก่อนที่เราจะได้เห็นทหารอีก 3 คนพยายามบวกครับ เดี๋ยวนะ เจ๊แกไปยืนกอดอกอะไรอยู่บนรถตรงนั้นวะเนี่ย หลังจากนั้นทหาร 3 ตัวก็โดนพี่ปลาของเราพุ่งใส่ครับ ตุยเย่ ก่อนที่ทหารคนหนึ่งจะบอกให้พี่ Point of View หนีครับ ก็ได้มีชายปริศนาโผล่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาดูบึกบึนมากกว่าตัวที่แล้วครับ และยังใส่หน้ากากแบบเดียวกันกับกลุ่มที่แล้วด้วย พี่แกบอกว่ารออยู่ตรงนี้แหละไอ้น้อง ก่อนที่จะใช้ท่าเคลื่อนไหวในพริบตาว้าไปหาเจ้าปลาต่อยเจ้าปลาส้มไปกองกับพื้น ก่อนจะใช้ท่าตัวเบาไปเสยคางเจ้าปลาจับขาปลาหมุนเป็นวงกลมก่อนที่จะเหวี่ยงทิ้ง ตุยเย่ครับ คือตอนผมดูมาถึงตอนนี้เนี่ย mood tone ของหนังเปลี่ยนไปจัดๆเลย จากหนังสยองขวัญปลาไล่งับกลายเป็นดราก้อนบอลไปแล้วครับจังหวะนี้ อะไรกันครับเนี่ย แล้วคือเจ medic คนนี้แกก็รอดจนถึงฉากสุดท้ายด้วยนะ ต่อมาใน EP ที่ 8 ใน EP ที่ 8 เราจะได้เห็นเจ medic กำลังไล่รักษาพี่ทหารอยู่ครับ ก่อนที่เราจะได้เห็นคนที่อยู่ในทะเลที่มีเลือดเพียบ โดนปลาลุมถึงตุยครับ ก่อนที่พี่ Point of View ของเราจะหันไปเห็นเจ้าปลานักสู้ คราวนี้มันวิวัฒนาการอีกแล้วครับ มีครบเลยครับ ขาแขน ก่อนที่จะมีเจ้าปลาฉลามที่กลายร่างสายคาน ที่คราวนี้มาพร้อมกับแขนขา คานออกมาจากทะเล เก็บพี่ Point of View ของเราตุยเย่ไป ถัดมาใน EP ที่ 9 เราจะได้เห็นปลาฉลามกลายพันธุ์กำลังทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า ตัวของมันมีพลังทำลายล้างที่สูงเอาเรื่องเลยครับ สามารถปัดรถกระเด็นไปชนกับตึกพังได้ครับ พี่บิ๊กเบิ้มของเราไม่รอช้าครับ วิ่งเข้าไปแบบ super speed อีกครั้งซัดเจ้าปลาฉลามจนร้องเลยครับ ก่อนที่พี่แกเนี่ยจะจับหางเหวี่ยงชนใส่ตึก และจมทะเลไปครับ แต่มันยังไม่ตุยนะ มันกลับมาพร้อมกับจับพี่บิ๊กเบิ้มของเราทุบทุบทุบก่อนที่พี่ Point of View ของเราเป็นห่วงพี่เบิ้ม ก็เลยหันไปหาพี่หน้ากากอีกคน พี่หน้ากากบอกชิวๆพร้อมปรบมือให้อีกที ก่อนที่จะตัดฉากกลับไปที่พี่บิ๊กเบิ้ม พี่บิ๊กเบิ้มของเราไม่รอช้า จับนิ้วของปลาฉลามมาหักเรียงนิ้ว ก่อนที่จะจับนิ้วปลาฉลามและโยนขึ้นไปบนฟ้า พร้อมกับโอลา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 พี่หน้ากากอีกคนก็ช่วยเสริม damage ครับว้าไปหมุนตัวเตะทำพี่ฉลามกลับบ้านเก่ากันเลยทีเดียวครับ ถัดมาใน EP ที่ 10 เราจะได้เห็นชายวัยกลางคนอยู่กับลูกสาวของเขาครับ ก่อนที่จะมี Giant the Fish 2ตัวโผล่ขึ้นมาครับ เป็นฉลามหัวค้อนตัวหนึ่ง อีกตัวเป็นปลาแฟงทูสครับ ทันใดนั้นเองเจ้าแฟงทูสเนี่ยก็กระโดดมาข้ามลูกสาวของเขาไปแบบ super speed ชายหนุ่มถึงกับพูดว่า ก่อนที่มันจะลักพาตัวลูกสาวของเขาหนีไปครับ ทันใดนั้นเองก็ได้มีลุงแก่เอาหน้ากากมาให้ครับ พร้อมกับพูดว่ามาเข้าร่วมกับเราสิมิสเตอร์วัน
Join us, Mr. One.
ทำให้เรารู้ครับว่าชายหนุ่มหน้ากากปริศนาที่เขามาช่วย Point of View เอาไว้ในตอนแรกก็คือมิสเตอร์วันครับ ตั้งแต่ตอนนี้ไปเราถึงได้พอรู้เรื่องราวมากขึ้นครับ คือเหตุผลที่รู้เรื่องมากขึ้นก็เพราะว่าคุณโบโวเนี่ยเพิ่งจะมาอัปเดตตัวคำอธิบายเนี่ยแหละครับว่าลูกสาวของมิสเตอร์วันโดนลักพาตัวไป และมิสเตอร์วันเนี่ยจะล้างแค้น ฉากถัดมาใน EP ที่ 11 เราจะได้เห็นมิสเตอร์วันอยู่กับพี่เบิ้มที่ยังไม่รู้ชื่อครับ ก่อนที่จะมีกองทัพปลาวิ่งมาครับ และเมื่อเรามองไปข้างหลังเราก็จะได้เจอกับเจ้าแฟงทูสที่ลักพาตัวลูกสาวของมิสเตอร์วันไปด้วยครับ อะไรกันครับนี่แก้แค้นกันเร็วจัดๆทันใดนั้นพี่เบิ้มก็ลากปลาตัวหนึ่งไป solo queue ครับ แต่ในระหว่างนั้นมิสเตอร์วันของเราก็ฆ่าปลาตุยไปแล้วหนึ่งศพครับ ก่อนที่จะถีบปลาอีกตัวไปโดนตัวที่เหลือทำให้พวกมันเนี่ยล้มลง และหลังจากนั้นมิสเตอร์วันของเราก็ไล่เตะปลากลับบ้านเก่ากันไปครับ หลังจากเก็บลูกกระจอกกันเสร็จ เจ้าปลาแฟงทูสก็ได้กระโดดเข้ามาหามิสเตอร์วัน แฟงทูสต่อยมิสเตอร์วันแต่มิสเตอร์วันของเรารับไว้ด้วยเท้าได้ครับ จังหวะนี้แฟงทูสทุบลงที่พื้นอีกหมัด แต่มิสเตอร์วันของเราเร็วมาก พอที่จะหลบครับ มิสเตอร์วันกระโดดแล้วถีบใส่เจ้าแฟงทูสจนมันร้องเสียงหลงครับ ก่อนที่มันจะจับมิสเตอร์วันไว้ด้วยมือสองข้าง และยิงเลเซอร์ออกจากตาครับ แต่ไม่เป็นผลครับมิสเตอร์วันกระโดดหลุดออกมาได้ ก่อนที่จะร่ายรำท่าเตะ และเตะเข้าไปที่แก้มซ้ายที คางที จมูกที แล้วหวังจะปลิดชีพเจ้าแฟงทูสครับ แต่แล้วก็มีปลาฉลามหัวค้อนมาช่วยเจ้าแฟงทูสเอาไว้ ด้วยการลากมิสเตอร์วันลงทะเลครับทันใดนั้นเองอยู่ดีๆ Point of View ของเราก็เจอปลากระโดดมาจากตึกงับตุยไปครับ พี่เบิ้มไม่มาช่วยเลย ถัดมาใน EP ที่ 12 ครับ เราได้เจอกับมิสเตอร์วันนอนสลบอยู่ครับ อาจจะสู้กับปลาฉลามหัวค้อนแล้วมาอยู่ตรงนี้ หรืออาจจะอะไรสักอย่างครับ ก่อนที่จะมีกองทัพปลาวิ่งมาจากข้างหน้าครับ ก่อนที่ทางข้างหลังจะมีปลาหมึกวิ่งมาไล่ตูดครับ คือสำหรับผมแล้วฉากนี้มันเหมือนฉากในเกม Tales Runner เลยครับ ที่จะต้องวิ่งหนีกิ้งก่ากับปลาหมึก เจ้าปลาหมึกเนี่ยพยายามจะฟาดหนวดฆ่ามิสเตอร์วันครับ แต่มิสเตอร์วันเนี่ยสามารถหลบได้หมดทุกดอกของจริงครับ และระหว่างทางเขาก็ใช้ความเร็วสุด วิ่งไล่ฆ่าผู้ที่อยู่ข้างหน้าไปพลางๆครับ แล้วเขาก็หนีปลาหมึกไปได้ ก่อนที่ฉากสุดท้ายจะมีปลาตัวหนึ่งเดินมาครับ มิสเตอร์วันไม่รอช้ากระโดดไปข้างหลังเตะตูดให้มันพุ่งไปหาพี่ปลาหมึกครับ พี่ปลาหมึกตายทันที ก่อนที่จะจบด้วยการกอดอกแบบเท่ๆของมิสเตอร์วัน ต่อมาในตอนที่ 13 ครับ จะเปิดมาในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งหนึ่งครับ โดยที่เราจะได้เห็นปลาเต็มไปหมดเลยครับ ก่อนที่เราจะได้เห็นพวกกองทัพปลาลุกขึ้นมาทีละตัวครับ และพวกมันเนี่ยเต้นโยกไปโยกมาครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นจาก Point of View ครับว่าพวกมันเต็มไปหมดเลยครับ มาดักทางเข้าออกเรียบร้อยครับ ก่อนที่จะมีบอสปลาสีม่วงที่เคยโผล่ออกมาฆ่า Point of View คนหนึ่ง และแล้วก็มาถึงตอนสุดท้ายที่คุณโบโวมีครับ โดยที่จะตัดกลับมาในฉากเดิมครับ คราวนี้เราจะเห็นพี่เบิ้มกำลังโซโลต่อยพวกปลาอย่างดุเดือดครับ โดยคราวนี้จะมีปลาฟ้าด้วยครับ แต่แล้วไอ้ปลาที่มันวิ่งเร็วๆสีม่วงที่เคยอยู่บนตึกก็โผล่มาครับ มันโผล่มาชนพี่เบิ้มของเรา มันชนไปมาจนกระทั่งพี่เบิ้มของเราเนี่ยล้มเลยครับ ก่อนที่มันจะวิ่งเข้ามาข้างหลังผลักพี่ Point of View ของเราล้มลงมาครับ และในความสิ้นหวัง พวกปลาก็ได้ไหลเข้ามาครับ แต่ในช็อตเมื่อกี้แวบๆ เราจะได้เห็นพี่ไก่มานั่งกอดอกด้วยครับ ก่อนที่เราจะได้เห็นมิสเตอร์ทรีโผล่มาจากบนตึกครับ คือผมรู้เพราะว่าใน description คุณโบโวเขียนว่ายินดีต้อนรับมิสเตอร์ทีเดี๋ยวนะ แล้วพี่บิ๊กเบิ้มของเราคือมิสเตอร์ทูหรอ แล้วส่วนลุงแก่ที่มามอบหน้ากากให้มิสเตอร์วันก็คือมิสเตอร์ซีโร่ มิสเตอร์ทีไม่รอช้าโยนระเบิดใส่พวกปลาครับ ตุยเย่ทันที ก่อนที่จะกระโดดอย่างเร็วมาโบกมือให้กับ Point of View ครับ แล้วก็กระโดดลอยขึ้นฟ้าปาลูกบอลอะไรสักอย่างฆ่าพวกปลาทั้งหมดและมีควันออกมาครับ ก่อนที่มิสเตอร์ทีจะโชว์ด้วยการเอาตัวเองออกมาจากควันครับ แล้วบอกว่าทาดา ก็จบไปในตอนล่าสุดแล้วครับสำหรับผลงานของคุณโบโวแล้วเจอกันใหม่ครับ